ผมสู้เขาไม่ได้เลย ผมเป็นแค่พล snipe จะเอาอะไรไปสู้ เขาไม่ใช่แม้แต่ super soldier เลยซ้ำไป เฮ้ยแต่นายสู้มันได้นะไอ้หนูคุณพูดเรื่องอะไรอ่ะไอ้ผมเอาอะไรไปสู้อ่ะ snipe เหรอยิงมันก็ไม่ตายอ่ะ ไม่ใช่สู้ด้วย snipe สู้ด้วยนี่รับไป เพื่อบ้านเมือง <laughs> ไปลุย ตาย เฮ้ยเด็กแว้นมึงนนท์เด็กแว้นมึงนนท์ รอดไปนะมึง โอ้ ไม่ตาย โดนไม่ตาย Call of Duty style you know Boom bitch อุ้ย อะชืบชืบชืบสไลด์หลบ God damn pussy โอ้ นิ่งๆดิ เฮ้ยหมา เฮ้ยมาแล้ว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  เร็ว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  Let's go ฉันได้กินม้า ฉันได้กินคนดูดม้าแถวนี้ นั่นไงมัน เชี่ยเอ้ยเร็วๆสิวะ โอ้โห หนีไปไหนล่ะไอ้หำโหดสัตว์
Oh no, it's a trap.
โอ้โห baby let's go let's go baby ไอ้เฮีย หมอ หมอครับหมอ แตกไปเฮีย อุ้ยเงี้ยวไอ้เชี่ยนี่มาไงเนี่ย สักหน่อยดีมาไอ้น้อง อ้าวรู้ไต่รู้ไต่รู้ไต่ปะเนี่ย อ้าวรู้ไต่หรือตายเอาให้แน่เอาให้ชัวร์ เอาดิกูสกัดมึงไม่ถึงม้าเอาดิ นี่ ม้ามีไม่อยากขี่อยากดูดเฮ้ย เฮ้ย โจ๊กเฮียทั้งหนาไอ้สัตว์กูแหลกเหลือเกินตอนนี้ไอ้เฮีย รถถังเพื่อน มาไอ้เฮียมึงต้องมาแล้วล่ะมั้ง โอ้โห กูตายทุกรอบ Mission success นะแต่กูตายทุกรอบกูไม่เอาได้ไหมอะ ไม่ชอบเลยว่ะ พวกนายทำบ้าอะไรวะ นี่ไม่ใช่การยิงเก็บแต้มเพื่อเอาไปอวดสาวๆนะเว้ยจะต้องพวกนายต้องมาสู้เพื่อประเทศไอ้พวกโง่ฆ่าเยอะแต่สุดท้ายมึงก็ตายประเทศถูกยึดมึงก็ไม่ได้วะวะไอ้เหี้ย เฮ้ยกูขอร้อง มนุษย์เสาหินอายุ สี่พัน ปี ใครก็ได้ยิงช่วยกูหน่อยกูยิงตามกูยิงไม่ตาย อืม fucker baby โอ้ย understand motherfucker <laughs> หั่นแบบหั่นแบบคอหมูหันไอ้น้องหมูหันบ้านนา บึ้มมัน บึ้มมัน บึ้มมันโอ้โหต้องแบบนี้ดิวะ ยิ่งกว่าวันกาชาติตอนปีใหม่ไอ้น้อง ไม่นะผมยังไม่ได้ทำเพื่อชาติเลยเออ หัวแตก เฮ้ยม้า ทางนี้เลยไอ้น้องพี่เตรียมของไว้ให้แล้ว เบิ่ม <laughs> เฮียอะไรวะเนี่ยทำไมมามาต้องเจอมาชนกูทุกครั้งที่กูวางระเบิดมึงสำเร็จวะ แล้วถังยังอยู่อยู่เลยเฮีย
อุ้ยข้างหลังมีม้าอุ้ยมีม้าอุ้ยเรียบร้อยกู
โอ้
กูว่ากูจะบ้าตายสัตว์เดี๋ยวถังนะ
เฮ้ยกูยิงมาได้เฮียกูแอกู assist มา เฮ้ยมาแล้วนะวางกับดักรอเลยได้เวลาชูดชูดชาวชาวนี่มา
รู้สึกว่า
มามา
ไอ้เหี้ยโปไอ้สัตว์ไม่ใช่แล้ว
มา อุ้ยขอสักตัวเหอะไอ้เหี้ย <laughs> ขอสักตัวเหอะไว้ชายหืม ไม่มึงก็เพื่อนมึง
ได้ไหมได้ไหม